ตอนนี้เหลืองได้ที่แล้วเชฟหนุ่มก็จะตักขึ้นมาพักน้ำมันก่อน เดี๋ยวเราเข้าไปจัดจานกัน ลาบทอดบายเชฟหนุ่มนี่ครับอุ้ยเหลืองน่าทานมาก เดี๋ยวครับ สวัสดีครับพบกับเชฟหนุ่มภูธรเหมือนเดิมวันนี้เชฟหนุ่มจะมาทำเมนูลาบทอดเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะทำยังไง วัตถุดิบของเราก็จะมีหมูมีหอมแดงมีมะนาวมีสะระแหน่ต้นหอมผักชีข้าวคั่วพริกผงน้ำปลาผงชูรสแล้วก็แป้งทอดกรอบนิดนึงเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับ ว่าจะทำออกมาได้น่าทานขนาดไหน ผมเราก็จะมาปรุงลาบกันนะครับตอนนี้ ก็ใส่ พริกป่นลงไปพริกผงลงไป ใส่ตามชอบเลยครับชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ ทำเหมือนลาบดิบอะครับแต่เราจะใส่แป้งทอดกรอบนิดนึงแล้วเราก็ไปทอด แล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไป แล้วก็ น้ำปลาลงไป มะนาวบีบ ชอบ ตามความชอบเลยครับเราชอบสไตล์ไหนก็ใส่ไปตามเปรี้ยวหอมแดงลงไปครับ ทำง่ายๆแต่อร่อยรับรอง สูตรนี้ทำขายก็ได้นะครับ หอมข้าวคั่วเชียว ปกติใช้ถ้ามีถุงมือแล้วก็ใช้ถุงมือคั้นใส่ถุงมือแล้วก็ใช้มือเอาก็ได้ แต่เชฟหนุ่มเอาทัพพีดีกว่าเดี๋ยวจะร้อนมือ นี่ครับใส่ ต้นหอมผักชีลงไป สะระแหน่ ขาดแต่ใบมะกรูดเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ถ้าไม่มี หอมขึ้นมาเชียว เดี๋ยวเชฟหนุ่มจะ ลองชิมดูนิดนึงพี่ขนาดก้อยดิบเขายังกินเลยใช้มือเลย โอเคน้ำปลาหน่อยนึง ผงชูรสนิดนึง โอ้โหหอมมากเลย ทำออกมาหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดกันครับทอดเป็นก้อนๆเป็นชิ้นๆพอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็จะเอาช้อนเนี่ยนะครับตักเป็นชิ้นๆทำเป็นก้อนๆเพื่อที่จะไปทอด ไฟเบาๆนะครับ ถ้าไฟแรงเดี๋ยวไหม้ ไฟกลางๆอ่อนๆเลย เดี๋ยวมันสุกไม่ทั่วถึง ทำก้อนพอดีพอดีคำครับ รับรองเด็ดแน่นอน เอาช้อนแบ่งๆเป็น ก้อนๆเล็กๆพอดีพอดีคำครับ โหหอมเชียว รับรองอร่อยครับ ไม่เชื่อลองทำทานดูเชฟหนุ่มแต่ก่อนเชฟหนุ่มทำทานบ่อย ลาบทอด รับรองเด็ดแน่นอนครับสูตรนี้ หอมขึ้นมาจ้ะ ผัดให้เหลืองกรอบๆสวยๆ เราก็จะใช้เนี่ยครับไม้เสียบลูกชิ้น จิ้มๆเพื่อไม่ให้ติดกระทะ ถ้าเราใช้ทัพพีรับรองเละแน่นอนหรือว่าตะหลิว อันนี้เราใช้ไม้ โอเคครับเนี่ยเริ่มจะเหลืองแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับ รอแป๊บหนึ่งประมาณสัก3 นาที ตอนนี้เหลืองได้ที่แล้วเชฟหนุ่มก็จะตักขึ้นมาพักน้ำมันก่อน เดี๋ยวเราเข้าไปจัดจานกัน ลาบทอดบายเชฟหนุ่มนี่ครับอุ้ยเหลืองน่าทานมาก เดี๋ยวครับ มาครับพี่น้องเอ้ยลาบทอดของเราก็เสร็จแล้วตอนนี้เราจะไปกินกับข้าวเหนียวร้อนๆมันไม่ได้มันเป็นที่จานด้วยสีมันไม่ใช่อย่างนี้มันจะออกไม่ได้ไหม้นะครับเป็นอย่างนี้ละ โอ้ยมาครับมาครับ สวัสดีครับผมมาครับกินข้าวกับเชฟหนุ่มภูธรข้าวเหนียว กินกับลาบทอดแซ่บๆนี่ครับ หอม แซ่บหลาย ตั๊กแตนทอด หรือไม่ก็พริกทอด มาเด้อมาเด้อ กินข้าว แซ่บหลาย อร่อยมาก หอมข้าวคั่ว หอมพริกผง ตั๊กแตนทอดเกลือ โอ้ แซ่บจะบอกให้เลย ลองทำทานกันดูนะครับ โอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ